สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็น พระสังกัจจายน์นะครับนี่พระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยนะครับวัดหนองอีดุกนี่นะครับปี2515นะเพื่อนๆพี่นี่นะครับ นี่นะครับผมนะก็นะครับเบื้องต้นก็รู้พิมพ์แล้วนะครับเราเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับก็ดู เนื้อหานะครับนอกจากใครมีภาพจำก็พระศิวลีท่านนั่นแหละนะคนนี้ก็ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหาสวยๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดสักนิดนึงนะครับผมนะอึ๊บ นี่นะครับผมอึ๊บ มานะครับเดี๋ยวก็ เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นหากันนะครับ ว่าแล้วก็ฟังประวัติคร่าวๆนะครับเราจะได้ ทราบกันนะครับผม นี่นะครับผมดูอีกทีนะครับแกะซีลแล้วนะดูอีกทีนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ พระสังกัจจายน์นะครับหลวงพ่อกวยวัดหนองอีดุกนะครับปี2515นะครับผมดูนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับนะเป็นแอ่งนะครับกดนะนี่นะกดแล้วก็ปาดนะครับรอยนงรอยนิ้วเห็นไหมครับนะธรรมชาติการสร้างนะครับนะ แล้วก็ดูเนื้อหานะพี่นะครับผม นี่นะไขดินนวลดินก็ต้องมีนะ2515นะครับนะมันก็พอมีอายุพอสมควรนะครับผม ก็ดูนะครับนำมาแนวทางการเล่นหานะครับ ก็ดูพิมพ์ท่านนะพี่นะอึ๊บอุ้ย ก็ดูพิมพ์ท่านนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ พิมพ์ท่านนะครับเห็นไหมครับก็เล่นตามทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเว็บป่าประจัน เว็บดีๆอะไรไม่ใช่เว็บยุงเว็บยูเล่นหมดนะครับเนาะเห็นไหมครับมีลงหนังสือนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับพระท่านนะพอดีนะก็ตามสไตล์หลวงพ่อกวยนั่นแหละครับนะมีทั้งผงล้วนแล้วก็มีทั้งเนื้อดินนะครับผมนะพอท่านสร้างพระท่านก็นี่นะครับดูพระเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับ ดูพระพิมพ์อื่นนะครับเนาะเห็นไหมครับมันก็มีทั้งเนื้อดินผงใบลานเนื้อผงพุทธคุณเห็นไหมครับเนื้อดำเนื้อแดงเนื้อดินนะครับก็เหมือนพระศิวลีท่านนะครับที่มีเนื้อขาวก็มีเห็นไหมครับเนื้อขาวนะครับเนื้อผงใบลานก็มีนะครับเนื้อดินก็มีนะครับมันก็เป็นการสร้างพระของท่านนะครับเช่นกันนะครับพระพิมพ์นี้ก็มีสร้างนะครับเนาะเนื้อผงนะครับเนาะ เนื้อผงเห็นไหมครับแล้วก็เนื้อดินนะครับเนาะก็เว็บยงเว็บยูเข้าได้หมดนะครับเห็นไหมครับนะ ก็บอกพื้นฐานกันไปก่อนนะครับว่าการสร้างพระของท่านนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ดูพิมพ์ดูเนื้อหาแล้วเราก็นะครับมาดูประวัติการสร้างนะครับคร่าวๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะได้เข้าใจ แล้วก็ ศรัทธาพระรุ่นนี้นะครับผมนะไม่ใช่ไปดูแต่ราคาเล่นหาเป็นหลักนะครับเนาะผมอยากให้ดูวิธีการสร้างแล้วก็ พระรุ่นนี้สร้างยังไงนะครับเนาะเจตนาการสร้างบริสุทธิ์ยังไงประมาณนี้นะครับพี่นะครับ ก็นะครับพระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยนะครับวัดหนองอีดุกนะครับเนาะ นะครับวัดหนองอีดุกนี้นะครับเป็นวัดที่มีความสำคัญและเป็นวัดที่ผูกพันกับหลวงพ่อกวยมากที่สุดวัดหนึ่งนะครับเพราะโยมแม่ของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นคนพื้นเพจาก ย่านวัดนั้นนะเพื่อนพี่นะครับแล้วก็เมื่อครั้งงานผูกพัทธสีมาวัดนะครับปี2515นะครับเนาะทางวัดหนองอีดุกได้จัดงานพุทธาภิเษกนะครับ และออกวัตถุมงคลเพื่อหาทุนให้กับทางวัดนะครับนะโดยมีอาจารย์ไผ่นะครับเป็นผู้แกะพิมพ์แกะแม่พิมพ์พระให้นะครับเนาะอาจารย์ไผ่ได้แกะแม่พิมพ์ให้หลวงพ่อกวยหลายแบบนะครับเนาะหนึ่งในนั้นก็คือพระสังกัจจายน์นะครับ นี่นะครับเขาเรียกพิมพ์เล็บมือนะนี่นะ พระสังกัจจายน์พิมพ์เล็บมือนะครับพระที่ออกในวาระนี้นะครับถือได้ว่าเป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่านตั้งใจสร้างเองและนำไปช่วยวัดหนองอีดุกนะครับจึงจะจัดเป็นพระที่หลวงพ่อท่านสร้างเองอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะก็คือ ท่านสร้างเองนะครับเนาะคือไม่ใช่ทางวัดสร้างแล้วท่านไปเสกนะครับท่านสร้างเองนะเขาท่านก็เอาเสกแล้วแล้วก็เอาไปช่วยทางวัดนะครับนะพี่นะประมาณนี้นะครับก็เลย สายหลวงพ่อกวยเขาก็เลยเล่นกันว่า รุ่นนี้พระหลวงพ่อกวยสร้างเองนะครับเนาะไม่ใช่ไปช่วยเสกนะครับผมนะ ครับก็มาเช่นเคยนะครับมาลงกล้องสองกล้องกันนะครับผมนะ ก็นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับแล้วที่เมื่อคลิปก่อนนะครับที่เมื่อสัก2คลิป3คลิปก่อนนะพอดีนะพอดีผม เปลี่ยนกล้องที่แบบเวลาส่องลงกล้องนะพอดีนะ มันจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับที่ผมถามไปเมื่อ 2-3 คลิปก่อนนะครับเนาะแล้วเพื่อนพี่เขาเหมือนเขาดูคลิปจริงอะนะ <laughs> เขาก็เลยบอกตัวนี้มันดีแล้วนะครับตัวเก่าอันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ผมทำมาแรกๆเลยอันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ 5-6 คลิปนะครับเนาะก็คืออันนี้เป็นตัวแรกนะครับตัวนี้นะก็เขาบอกว่าตัวนี้ดีนะตัวนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเดิมนะครับก็อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆผมขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเอาตัวนี้บ้างนะครับเนาะนี่นะครับ ลองเอาตัวนี้ลองลงกล้องดูดิมันจะชัดกว่าไหมนะครับเวลาอยากให้เพื่อนพี่ๆนะครับส่องพาแล้ว เห็นความชัดเหมือนกันนะพวกนี้นะเอา เปรียบเทียบกับตัวนี้มากนะครับแล้วก็เอา ตัวเก่าก่อนนะครับผมนะอึ๊บ นี่นะครับตัวเก่าเหมือนเขาได้ความใหญ่ความกว้างนะพวกนี้นะเห็นไหมครับมันก็ดู นะครับแต่ส่องเดี่ยวๆไม่ดีนะครับแบบส่องผ่านตาเลยนะครับเนาะส่องผ่านตาเลยสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้พวกนี้คือเหมือนซูมกว่านะครับแต่เวลาผ่านกล้องแล้ว มันดูอย่างนี้นะพี่เห็นไหมครับมันดู เต็มตาเต็มอะไรดีนะพวกนี้นะเห็นไหมครับดูเนื้อหานะครับเนาะ นะครับแล้วมาดูตัวนี้บ้างนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับก็ยังไงชัดกว่าก็ เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่ นะครับมันจะเหมือนเลน <laughs> แป๊บหนึ่งนะพี่นี่เหมือนเลนเขาเล็กกว่ามั้งครับพี่นะเห็นไหมครับเนาะไอ้เนี่ยนะครับเนาะแล้วเวลามันเข้ากล้องเหมือนมัน แป๊บหนึ่งนะพี่มันมีขอบๆนะเหมือนมันเก็บภาพไม่หมดนะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะเห็นไหมครับข้างๆมันจะเหมือนแบบเห็นไหมครับเนาะ ข้างๆมันจะเนี่ยมันจะแบบไม่ไอ้นี่นะครับมันจะเก็บภาพไม่หมดนะครับเนาะเหมือนเลนเขาเล็กกว่าด้วย นะครับอันนี้ส่องเหมือนซูมเนื้อนะครับเนาะนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะพี่ นี่นะครับ เราเห็นไหมครับข้างๆมันจะไอ้นี่แต่ไอ้ อย่างนี้มันเต็มจอดีนะครับพี่ๆนะครับมัน เห็นไหมครับเนาะ เข้าไปเลย นะครับก็มานะพี่นะครับลองไอ้นี่กันได้นะครับเนาะ ก็มาดูพระเรานะครับเนาะก็ดูเนื้อหานะครับเนาะพิมพ์ พระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยวัดหนองอีดุกนะครับปี2515นะครับก็ดูเนื้อหานะครับผม แล้วก็ดูเม็ดไข่ปลานะครับนะผม แขนต่างๆเนื้อหาต่างๆนะครับเนาะ นี่นะครับผมก็นะครับคนเล่นพระก็ พระหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับก็พระศิวลีแล้วกันนะพวกนี้นะ พระศิวลีท่านนะครับเนาะมีเนื้อดินนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงธรรมดานะครับแล้วก็เนื้อผงใบลานนะครับเนาะท่านสร้างหลายเนื้อนะครับ นี่นะครับดูนะความแห้งความเก่าของเนื้อดินนะครับเห็นไหมครับนะ นี่นะครับดูด้านหน้านะครับเนาะ ความคมชัดต่างๆนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับ ขอบนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับเนาะเป็น เขากดผ้านะครับมันจะมีธรรมชาติแอนแอนอย่างนี้นะนี่เห็นไหมครับ แอนแอนนะครับมันเป็นธรรมชาติการสร้างพระนะครับ มันไม่เรียบตึงไปเลยเหมือนพระโรงงานนะครับเพราะพระโรงงานมันเวลาเขาปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะพี่นะแล้วเขาไปใส่แป้นนะครับมันกดตึงกระเด้งดึงดึงดึงนะครับมันก็จะปึ๊บตึงหมดเลยนะพี่นะครับแต่ อันนี้ก็คือพระนะครับ ทำมือนะครับเห็นไหมครับนะเห็นรอยนิ้วมือไหมครับนะ จะแอนแอนนะครับผมนะ แล้วก็ดูธรรมชาตินะครับความเก่าให้ถึงยุคนะครับพี่นะครับเนาะ2515นะครับพี่นะครับที่บอกไปแล้วนะครับ นี่นะครับผม นะ ดูนะครับเนาะดูลาดินนะครับลาดินนะครับ ลาเวลามัน อย่างว่านะครับผมบอกตลอดนะครับเนาะเนื้อดินเนื้อผงเนื้อว่านเนื้ออะไรนะบริเวณนะครับถ้ามันไม่มีน้ำอ่ะนะครับน้ำมันก็คือน้ำในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ได้ที่ทำให้พวกดินพวกผงเนี่ยเป็นของเหลวนะครับเนาะ นะครับ ถ้าไม่เป็นของเหลวเป็นผงปนๆไปเป็นเนี่ยกดพิมพ์พระมันจะกดให้ตายมันก็ไม่ขึ้นรูปผมพูดถูกไหมครับนะครับ แล้วตอนนี้พอเอาน้ำเป็นของเหลวนะครับเนาะนะครับมันก็เหมือนเราไปเล่นเด็กเราไปเล่นทรายกับเด็กนะครับเนาะ จะมีแป้นตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับเนาะเห็นไหมครับมันก็ต้องเอาทรายไปโดนน้ำก่อนถูกไหมครับถ้ามันไม่โดนทรายกดมันขึ้นไหมล่ะ นะครับมันก็เป็นตรรกะง่ายๆที่เราเห็นกันนะครับแล้วบางที เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่คิดตามกูเชื่อแม่งหมดมันไม่ใช่นะพี่นะมันเป็นหลักการที่การสร้างวิธีการสร้างพระทั่วๆไปที่มันจะคิดภาพออกได้นะเพื่อนพี่นะครับ ก็นะครับเนาะทำเป็นของเหลวเสร็จนะครับและไอ้น้ำพวกนี้มันก็มีการระเหิดระเหยถูกไหมครับนะครับนี่ดูนะครับ มันก็จะเป็นเนี่ยไอ้ลาต่างๆไขต่างๆที่ผมพยายามจะบอกนะครับเนาะเนื้อดินเนื้อผงมันจะมีไขของเขานะเพื่อนพี่ นะครับเห็นไหมครับพระโบราณอย่าว่าแต่ผมเลยนะครับมือใหญ่ๆเขายังพูดกันเลยนะครับตั้งอิ้วผุดนะครับถูกไหมครับนะครับ ไอ้พวกของเหลวข้างในมันก็มีธรรมชาติของเขานะครับเห็นไหมครับมันก็จะพยายามผุดออกข้างนอกนะครับเนาะ พอออกมาข้างนอกความชื้นแล้วกันนะครับมันออกข้างนอกมันก็เจอฝุ่นเป็นอะไรมันก็เป็นแบบนะ ก็เป็นลาเป็นคราบไข่ต่างๆแปะอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมครับนะครับพอนานๆเข้านะครับ มันก็เป็นจากฝุ่นมันก็เป็นลาเป็นเขาเรียกว่าลาดงลาดินเห็นไหมครับนะครับเนาะมันก็มีธรรมชาติของเขานะครับผมนะ ก็ปี15นะครับ50ปีอะนะครับมันไม่น้อยนะครับ มันไม่น้อยนะครับเนาะมันเกินครึ่งชีวิตคนแล้วนะครับ50ปีบางคนนะครับเนาะเพราะอายุเฉลี่ยคนก็80นะครับมันเกินครึ่งชีวิตคนแล้ว นะครับผม นะครับมันก็ต้องมีธรรมชาติความเก่าให้เราดูนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเพื่อนพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ